เมาส์ไทยคุกไลน์หน่อยได้ไหม
เมาความซ่าของแต่ละคนหน่อยใครมีวีรกรรมอะไร
ใช่เขาแบบ
หนูจะอายุใกล้ๆกับแบมแบมลิซ่าอายุเท่ากันแบมแบมลิซ่าแล้วก็จะมีพี่เต้นที่สอนที่รุ่นใกล้ๆกันนะคะเมาได้ไหมนะเมาได้ไหมนะ
อ่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วรายการพี่เนี่ยมันจะแวบความรักนิดนึงคือจริงๆแล้วปกติอะพี่ลงลึกเลยแต่พอ
เป็น topic ความรัก
อ่ะ
มาวันนี้เดี๋ยวพี่ลงตื้นๆ
อ่ะ
คิดว่าเราจะเป็นคนรักแบบไหน
น่าจะติดคีออนมั้งค่ะพี่ตี้
อะไร
มาอีกร้านหนึ่งไปด้วยกันไหม
แล้ว
นะรู้สึกยังไม่ complete
เออคนน่ารัก
บอกแล้วแหละ
สวัสดีค่ะ
อะไร 안녕하세요
안녕하세요 안녕하세요 안녕하세요
มันมีแบบวิธีการพูดแบบยาวๆไหมให้พี่รู้สึกว่าพี่ปรือเกาหลีสมมติเราจะแนะนำตัว
เออ
เรื่องเกาหลี
เออ
แบบ advance สิจะเป็น 안 녕하십니까
advance 안 녕하십니까
แปลว่า
คือภาษาไทยก็ถ้าสวัสดีอ๋อใช่ค่ะ
กราบสวัสดี
เออ feel เต็ม
กราบสวัสดี
กราบสวัสดี
ขึ้น
ค่ะใช่กราบ
นะคะทุก
อันยอง
สวัสดี
คน
อันยองชิมิกะ
ค่ะแบบถ้า ใช่เหมือนถ้าขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะแอแบบแอร์โฮสเตสแบบ
อืม
อ๋อ
안녕하십니까
안녕하십 니까
อ๋อ
อ่า
อุ้ย เขาพูดแล้วดูเข้าอ่ะ
안녕하십 니까
คือจริงๆอ่ะเรามีโอกาสเกือบจะได้เจอมินนี่มาตั้งแต่แบบสองปีที่แล้วแต่ตอนนั้นนะคือคิวไม่ตรง
ใช่ คิวไม่ตรง
อืม
แต่ว่าบุญพาวาสนาส่งให้เรากลับมาเจอกันค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
คือจริงๆมินนี่มินนี่บอกก่อนสิว่าจริงๆคือมินนี่ตอนนี้มาพักผ่อนที่ไทยเหรอหรือไง
ดีใจมาก ใช่ค่ะก็เหมือนได้ day off แป๊บหนึ่ง
อืม
อืมอืม
แบบแวะมาพักผ่อนที่ไทยแล้วก็อยากมาถ่ายก็ Natty Dream ด้วย
โอ้ยเธออยากมามาใช่ไหม
โอ้ย
ใช่แล้ว
แต่ว่าถ้าเธอมาเธอต้องตอบถูกคำถามนะ
โอเค
อ่ะได้เลย
ไม่ใช่อะไรนะมีรังสีโผล่จะมาหลังกล้องนะว่าดูถามเลยคะ
วันนี้แหละ ว่าแบบ
รักสีดูอยู่
คิดว่าตัวเองหมายถึงว่า
ก่อนอื่น
มันมีสิ่งที่คน perceive เราและคิดว่าตัวเราเป็นคนยังไง คิดว่ามินนี่เป็นคนแบบไหน
เหมือนถ้าคนที่ไม่เคยไม่ได้รู้จักตัวจริงแล้วเขาดูแต่หนู on stage
อืม
เขาคิดว่าเป็นคนแบบ fierce มากแบบ
ใช่เพราะว่าตอนตอนตอนที่ตอนที่มินนี่ยังไม่พูดอะ
อืม
หน้าหน้ามินนี่จะกดลงนิดนึงแล้วพี่ว่าอุ๊ยเธอ ดูมีองค์
เฮ้ยแต่ วงวงคือเลิศมากเลยไปดูนั่งไล่
ใช
เอ็ม วี อ่ะคือเอ็ม
่ถูก
วีเลิศทุกตัว
ฟังเพลงใหม่หรือยัง
ฟังแล้ว
super
แป๊บนึงเพื่อน
super
Super Lady
พี่ทำการบ้าน
อ่ะ
มา
super lady
เพื่อนพี่ทำการบ้านมา
สักหน่อยสักหน่อยเร็ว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 
เอาเลยเอาเลย
super
Super Lady
lady อ่า
โอ้ อ่ะโอเคโอเค
ตอนนี้ซะหน่อยแต่
ดูมาจริง มีมีอุ้ยมีเป๊ะนะ
เออ
แต่ว่าจริงๆอ่ะวงเนี่ยเขาเหมือนแบบว่าที่รู้มาคือมีส่วนร่วมในการทำเพลงทำทุกๆอย่างเลย
อืม
ใช่ค่ะตั้งแต่ตั้งแต่เขียนเพลงคิดคอนเซปต์ทุกอย่างก็แบบว่า
คือเขียนเพลงด้วย produce ด้วย อืม
ก็คือคิดกันเอง แต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
แล้วมันทำ
leader หัวหน้าวงก็คือโซยอนเขาจะเป็นโปรดิวเซอร์หลักค่ะ
อือหือ
อ่
อืม
แล้วก็มีมินนี่กับอูกีเป็นโปรดิวเซอร์ที่เป็น
า
อืม
โปรดิวเซอร์รองอีกที ก็คือเราก็จะทำแบบว่าเป็นพวก
อืม
side tracks แล้วโซยอนเขาก็จะทำ
อืม
title
อืมเก่ง
อ่า
แล้วเราก็จะมา discuss ว่าเอออัลบั้มนี้จะทำยังไงแบบคอนเซปต์แบบไหนนู่น
มากอ่ะ
อืม
นี่นั่นก็จะมานั่งคุยกัน
ซึ่งมันก็จะทำให้มันออกมาเป็นตัวเรามาก
อืม
ใช่เป็นตัวเรามากขึ้น
ขึ้นนะปะ แต่ว่าชื่นชมนะคะแบบผลงานแบบเลิศมากจริงประทับใจอ่ะ
ใช่เก่งมากจริงๆขอชื่นชม
พี่ถามหน่อยสิแต่ฉันอยากถามอันนี้ก่อนว่าอันนี้คือเป็นภาพวงใช่ไหมแต่จริงๆ
ถึงเวลาเมายัง อ่ะอ่ะ
อืม
ในชีแบบอยากรู้ว่าในชีวิตจริงสมมติเป็นเพื่อนๆที่โตมาด้วยกันหรือหรือวายวายของแบบเพื่อนเราเป็นวายแบบไหน
ค่ะ โอ้ยเพื่อนหนูเหรอก็คือจะมีแก๊งใหญ่มาเป็นเด็กวัฒนา
อืม
อยู่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงก่อนไปเกาหลีค่ะอยู่จนถึงมปลายมห้าใช่ก็เลยจะเป็นแก๊งประมาณ
โอเคมห้าอืม
ยี่สิบ คนได้ค่ะ
จริงป่ะเป็นเป็นเราเป็น girl เราเป็นผู้หญิงหมด
โหเป็นแต่แก๊ง girl group ทั้งหมด
ผู้หญิงหมดผู้หญิงหมดค่ะก็คือ
ยี่สิบคนเยอะมาก
ใช่ตอนหนูไปคอนเสิร์ตเนี้ยก็คือจะมีเพื่อนหนูใส่เสื้อทีมมินนี่
โอ้
โอ้ยน่ารัก
อุ้ย
แล้ว
ยน่า
น่ารัก
ก็ไปยืนเชียร์ยี่สิบกว่าคน
รัก คือคลิปยัง
มีรูปไหม
keep in touch
อ่ะอยากแปะอยาก insert insert
มีมีมีค่ะได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง
แก๊งเพื่อน sis
Cream soup tastes coco roco. Want me your wife, but she is.
เราเรานอกจากเพื่อนวัฒนาสิเขายังมีแก๊งแบบแก๊งเพื่อน
เฟฟาง
แก๊งพี่สาว
เออแก๊งพี่สาว
แก๊งออนนี
อ่ะให้เขาเล่าซิแก๊งพี่สาวของเธอมีมี
่
มีใคร
ใครบ้าง
คือมันเริ่มมาจากที่ว่าหนูว่าสนิทกับพี่พาตั้งแต่เกิด
บ้าง
โอ
อ๋อสนิทกันตั้งแต่
ทำไมอ่ะ
้
แรกอยู่แล้ว
คือเพราะว่าคุณพ่อเป็นเพื่อนสนิทกันมาค่ะ
อ
อ่า
พ่อแบบเป็น bestie กันเลย
ื ม
แล้วก็พี่พาวก็สนิทกับอ่ามีพี่เบส พี่บุ๊ก พี่เฟย์พี่ฟาง
เฟฟ้าเขาจะมีแก๊งเขา
แล้ว the gang เขา
ใช่แบบพี่เต ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีมีสนิทกับต้าเหนิงด้วย
เออ
อ๋อพอต้าเหนิง
อืม
อ๋อ
ก็เลยมีอ่ะมีพี่เจ มีสกายอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้จักหนึ่ง
อ่า
สนิท
ได้ไงมินนี่รู้จักหนึ่ง
รู้จักก็มีเพื่อนแนะนำมาอีกทีเพราะว่า
อืมอืมอืม
อ๋อผ่าน
เหมือนเขารู้ว่า
ก็ของเพื่อนอะไรเงี้
เพื่อน
ใช่ก็ผ่านเพื่อนเหมือนกัน
ยเหรอ
เพราะเขาก็รู้ว่าแบบเออหนูก็อ่ะหนูชอบหนูดูแต่ก่อนดูฮอร์โมนด้วยนะ
อ่า
อ๋อก็
ก็ดู
คนนี้ก็เล่นเอ
ดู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 หมดเลย
เห็นไหมที่ปา
อ
เห็นเห็น
ชิงอ่ะเพื่อนพี่ปาชิง
ปาชิง
ดูหมดเลย
เลย
แกทำได้
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออแบบเออก็ชอบพี่หนึ่งแล้วเหมือนเขามาเกาหลีพอดีก็เลยแบบว่าเพื่อนก็แนะนำ
อืม ได้ได้เจอ
ได้แฮงเอา
ให้รู้จัก
กัน
อืมอืม
ใช่
กัน
อืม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 
ก็เลยก็เลยรู้จัก
อืมอืมก็ thank you หนึ่งที่ทำให้แบบได้มีโอกาสตั้งแต่ตอนสองปีที่แล้วที่
อ๋อใช่
อ่า
แบบหนึ่ง
จริงๆไม่
จะจะ
ทักมา
ถึงตั้งแต่มา
ได้เจอใช่ไหม
ว่าแบบ
ใช่
อ๋อ
เออ
ใช่ใช่
จะได้มา
ใช่แต่
เอางี้จริงๆแล้วรายการพี่เนี่ยมันจะแวบความรักนิดนึง
ค่ะ อ่ะได้
พี่จะแวะ
อย่าอย่าเรียก
คือ
พี่
ว่าแวบคือส่วนใหญ่อะเป็น
เอาละ
คือจริงๆแล้วปกติอะพี่ลงลึกเลยแต่พอ
topic ความรัก
อ่ะ
มาวันเนี้ยเดี๋ยวพี่ลงตื้นๆ
อ่ะได้
อ่า คุยแบบหอมปากหอม
หอม
เอาแบบพอ
คอ
คอได้
น่ารักสเปคเป็นยังไง
เออสิ่งที่อยากรู้สเปคสเปค
ชอบคนแบบไหน
ถามแบบกระซิบ
คือถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนนะหนูจะชอบเอ่อชอบคนสูงสูง
อืม
อืม
แล้วเหมือนแบบเหมือนโมเดลนิดนึงอะ
อืมอืม
แบบ
โอเค
อืมอืม
สูงสูงแบบหน้าเฉียวเฉียวอะไร
อ๋อเป็นแบบเหมือนเหมือนสูง อ่
สูงอ่าหน้าเก
อย่างเงี้ย
า
ใช่แต่พอโตมาก็รู้สึกว่า
๋
appearance ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นคือรู้สึกว่าถ้าเขามีต่อสำหรับเราเขามีเสน่ห์แล้วแบบเขาเขา
ๆอืมอืม
คุยแล้วคุยแล้วคลิก
คลิกคลิกคุยแล้วคลิกก็ก็โอเค
แบบไหนถึงเรียกว่ามีเสน่ห์คะมินนี่หมายถึงว่าอะไรในตัวคนคนหนึ่งที่มันทำให้เราเอ้ยอันนี้มีเสน่ห์กับเราอะอะไร
เออ
เออ
อย่างเงี้ย
อ่ะชอบคนที่มี passion กับงานของตัวเอง
อ่
อืม
ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอินกับงานเขาจริงๆไม่เออแล้วก็ชอบคนที่อ่ะมีความเป็น
า อืมอืมอืม
leadership ก็ดีค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
อืมอืม
อืม
อ่ะรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอ่ะอุ่นใจนิด
อืม อ่
เออรู้สึกปลอดภัยเรา
นึงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก
า
เป็นคนตัวเล็ก
ชอบชอบแบบโตๆหรือว่าเด็กๆได้
ปลอดภัย ไม่ติด
ไม่ติด
อ่า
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 อายุไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
สำคัญเรื่องหนึ่งเพิ่งนึกออกชอบคนกินเก่ง
อุ้ยชอบคนกิน
อุ้ย
ทำไมอะ
มัน
เก่ง
เพราะเราชอบกินเหรอ
enjoy
หนูชอบกินมาก
จริงเหรอทำไมไม่อ้วนเลยวะ
แบบเป็นคน enjoy ไม่ไม่แล้วก็แบบก็ต้อง control
เขาต้อง
อ๋อ
นิด
ออกกำลังกาย
ไปเอา
นึง
มินนี่คือ
ตลอด
ออกกำลังกายค่ะ
ไปดูที่มินนี่ไปไปเยี่ยมบ้านแบมแบมแล้วกินแบบ
กินแบบกิน
enjoy มาก
หนูเป็นคน enjoy eating มาก
เออชอบ
ชอบอะไรเป็นพิเศษ
อาหารแบบไหน
คือเว้ยอาหารไทยหนูกินได้หมดเลยแบบพี่ manager ซื้อมาส่วนใหญ่ก็คือก็คือกินได้หมดอะแต่ว่าหลังๆก็ติดแบบอยากกินยำเพราะว่าอยู่ที่โน่นไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้
กินได้หมด
เออ
กินก็อยากกินยำต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราชอบรสจัดนะ อ๋อต้มแซ่บ
ต้มแซ่บใช่ชอบคนที่รู้สึกเหมือนแบบว่าเอาไปกินแบบเอ้ยลองหาร้านนี้ไปกินด้วยกันไหม
มีไปกินด้วยกันไหม
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยอ่าจะชอบอย่างนั้นก็รู้สึกว่าชอบคนที่ต้องให้เกียรติคนอื่นอะ
อืมอืม
อืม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 
อืมเหมือนแบบต้องแบบ
ชีตคนอย่างเท่าเทียม
รู้สึกอ่ะ treat treat คน treat คนแบบว่าเท่า
อืมเท่า
จี
เทียม
เทียม
ดีเท่าเทียม
อืม
ถ้าสมมติตอนนี้มินนี่เลือกที่สมมติมีแฟน
อืม
ตอนนี้เลือกที่เดทได้หนึ่งที่
ขอเป็นแบบถ้าในประเทศไทยแล้วก็หรือว่าทั่วโลกเลย
like เอาเลยอ่ะอ่ะถ้าในประเทศไทยเหรออ่ะก็คงไปหาอะไรกินอร่อย
อ่าก็คือชอบกิน
ชอบกินจริง
ๆอ่ะชอบกิน
ร้านอร่อยร้านเด็ด
ไม่ติดแบบก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างงี้
อะไรก็ได้
รสชาติอะไรที่มันอร่อย
ก็ได้หรือว่าหรือว่าจะไฟไดก็ไม่ติด
เออคือได้หมด
เออได้ทั้งคู่
ได้หมดได้หมด
ขอให้อร่อย
ชอบกินจริง
ชอบกินชอบกิน
แล้วถ้าในเกาหลีล่ะ
ถ้าได้เกาหลีหนูมีอยากแบบพาไปเดทแบบว่าข้างแม่น้ำฮัน
อ่า
ที่ปิกนิกใช่ไหม ที่แบบครู
เอาได้แล้วเขาทำได้
ใช่
เธอต้องกินรามยอนด้วยใช่ไหม
รามยอนเราก็ต้องสั่งไก่มากิน
เออสั่งไก่ทอด
หรือไม่แล้วตอนกลางคืนก็อากาศดีๆ ถ้าไม่ช่วงหนาวมาอย่างเงี้ยก็เขาก็จะแบบก็เปิดไฟมันก็เห็นเมืองสวย ก็ไปเดินเล่นอากาศดีริมแม่น้ำไปนะคะไป
แล้วเราได้ไปบ้างไหมแม่น้ำฮันไป
เมาส์แท็กกุ๊กไลน์อุ้ยขอโทษ
อืม
เออแท็กกุ๊กไลน์แท็กกุ๊กไลน์
เมาส์แท็กกุ๊กไลน์หน่อยได้ไหม
อุ้ยแค่กุ๊กไลน์
หน่อย
คือจริงๆแล้วถ้าเป็น generation อะคือพี่มิพี่พี่มินนี่คือจะตามไปทีหลัง แบบเออแบมแบม
ใช่ค่ะ คือถ้าเป็นอายุอย่างเงี้ยหนูจะอายุใกล้ๆกับแบมแบมลิซ่าอายุเท่ากันแบมแบมลิซ่าแล้วก็จะมีพี่เต็นที่สอนที่รุ่นใกล้ๆกันนะคะเพราะว่าหลังๆก็มีน้องน้องใหม่มาเยอะมากแต่ว่าหนูก็ยังแบบไม่มีโอกาสได้เจออะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าที่สนิทจะเป็นรุ่นนี้
อ่าฮะ อือหือ
อืม
อ่ะรุ่นใกล้ๆ
อ่ารุ่นนี้
รุ่นแกง
กันใช่
เลย
แบบอายุ
เมา
รุ่นใกล้ๆ
เท่า
สิเพราะ
แต่ว่าหนูไป late สุด
เพราะฉันเจอแบมแบมฉันชอบมากเลยอะ
เธอเมาความเมาความ
แบมแบมเป็นคนน่ารักมากเลย
ใช่
ซ่า
อะ
เขาแบบ
ของแต่ละคนหน่อยใครมีวีรกรรมอะไรที่แบบ
ธรรมชาติสุด
โอ้ย
แซ่บซ่า
เมาได้ไหมนะเมาได้ไหมนะ อย่างแบมแบมก็ก็เหมือนที่เห็นแหละค่ะเขาเป็นคนสนุกฮือฮาแล้ว
ๆใช่
ใช่เราดู
เวลา
ดูสบายสบาย
positive มาก
อย่างแต่ก่อนเนี้ยถ้าเวลาจะรวมตัวกันส่วนใหญ่จะรวมตัวกันที่บ้านแบม
เอ
อ๋อเห
อ่าบ้านแบ
อ
รอ
มที่เห็นหนูไปถ่ายอะใช่ก็คือบ้านแบมทุกคนจะไปรวมตัวกันแล้วนางเป็น
คือในนั้นเลยใช่ไหมอืมอืมอืม
host ที่ดีอะ
อืมอืมอืม
เขาจะ take care ที่โอ้ย
มันจะ กินอันนั้นไหมอันนี้มา
ตำส้มตำให้กินอะไรเอ่ย
ตำส้มตำเกือบทุกครั้งต้องมีแต่เขา
เออ
advance มากแต่ก่อนช่วงแรกๆเขาจะใช้ครกพลาสติก
อืมอืม
อืม
หลังๆเป็นครก
เดี๋ยวนี้คกไม้
เป็นครกไม้
จริง ครกไม้
ขนไปจากประเทศไทย
เขาคิดถึงไง
ใช
คือกระเป๋าน้ำหนักเกินนะคะบะคก
่
อุ้ยแต่ว่าอย่างนี้เออคุณลิสเขาก็ต้องเขาก็ทางส้มตำเหมือนกันปะ
เอ้ยคุณรู้ไหม
ไม่ค่ะคุณลิสเหมือนหนูรอกินรอกิน
โล โลอ่า
รอกินรอกิน
คุณลิสเป็นรอกินเหมือนหนู
มินนี่กลับบ้านบ่อยไหมปีหนึ่งกลับประมาณกี่ครั้ง
คือถ้ามาพักจริงๆ อันเนี้ยกลับมาในรอบหนึ่งปีค่ะ
อ่า
แต่ว่าทำงานมีแวบๆมาบ้างแต่ว่าถ้าพักจริงๆก็ที่ได้กลับมาส่วนใหญ่ก็ประมาณปีละครั้ง
ปีละครั้งก็คือ
อืมอืมอืม
แล้วอย่างกลับมาอย่างนี้คือ
พัก
คือส่วนใหญ่ในกรุงเทพหรือก็ไป
ไปทั่วไปต่างจังหวัดไหม
ส่วนใหญ่ก็อยู่กรุงเทพค่ะถ้าถ้าเกิดว่าอ่ะกลับมาสมมติสักเจ็ดวัน
อืมอืมอืม
หรือแบบอ่ะถ้ามันถ้ามันเกินสี่ห้าวันเงี้ยก็จะมีแวบไปหัวหินบ้างไปพัทยาบ้าง
อ๋อคือเจ็ดวันนี่คือเยอะแล้วตอน
ใกล้
เยอะแล้ว
แรกอะดิมคิดว่าพักของมินนี่อะคือเดือนหนึ่ง
คือได้เดือนหนึ่งมาก็มามาแบบ
เจ็ดวันโอ้โหเจ็ดวัน
มาเก้า
ๆเจ็ด
โหดม
วันรอบนี้
วันคือเยอะ
าก
เก้าวัน
มากเพราะว่าปกติหนูกลับมาทีหนึ่งสามสี่วันสามสี่วัน
น่าไปทำงาน
อ๋อก็ต้อง
อุ้ย
ใช่แต่ว่า
กลับไปทำงาน
แล้วน้องก็เอาหนึ่งวันมาถ่ายงานกันดูดิ
มีมี ไม่ไม่อันนี้หนูถือว่าไม่ไม่รู้สึก
appreciate
ไม่ได้สอนนะ
เหมือนถ่ายงาน
เขาไม่ได้ทำงาน
มามามา
มาเมา
มาเมากับเพื่อนมา
มาเมามา
มาเมากับ
เมากับพี่สาว
เมา
มาเมากับพีพี
โอเค
อยากอยากรู้ว่าอันนี้อันนี้กลับมาเรื่องเรื่องความรัก
เออ
พี่อยากรู้ว่าแบบสมมุติ
ค่ะเลย
อุ้ยเธอคือเข้าเก่งเธอเข้าเก่ง
ว่า ใช่
เลิศ
ชอบ
อันนี้ฉันอยากรู้ว่าสมมติว่ามินนี่แบบจินตนาการว่าเราเกิดมีความรักสักวันหนึ่งในอนาคต
ทำไมคะ ใช่กันอีกแล้ว
อืออือ
ใดๆ คิดว่าเราจะเป็นคนรักแบบไหนเป็นสายไหนเป็นแบบสายอ้อน
เออ
เธอเออ
ไหมหรือสายแบบ
อ้อนไหม
เธอดู
หรือสาย friend สายเพื่อน
เธอดูตะมุตะมินะ
เอ๊ะอาจจะตะตะมุตะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็อาจจะน่าจะน่าจะติดคีออนมั้งค่ะ
ติดคีออนดูดิน่ารักอะดูเขา
ก็เหมือนแมวอ่ะ
ไม่
ดิ
น่ารักจังเลยอ่ะเธอสวยอ่ะ
หรอกเขาดูเป็นแบบ เงาเงาอ่ะ
จริง
แบบ
ออนมาแบบหิวข้าวอยากกินอืม
ออนออนพาไปกินข้าว
อ๋อให้อ้อน
เราเรา
อยาก
สมมติ
ใช่ไหม
กินโอมากา
สมมติว่า
ใช่ใช่ you on you on
เสะ
วันเนี้ยกินมาห้ามื้อแล้วคือแฟนจะไม่ให้กินแล้วเพราะว่ากินเยอะเกินไปแล้วแต่เราแบบอยากกินร้านนี้อีกร้านหนึ่ง
อือหืออือ อืม
ใช
สุดท้ายแล้ว
โอเคโอเค
งอให้เขาพาไป
่
พี่ตี้
อะไร
มาอีกร้านหนึ่งไปได้กันไหม
ไม่ได้กินมาห้าร้านแล้ว
นะรู้สึกยังไม่ complete เลย
เธอเดี๋ยวพรุ่งนี้พุ่งออกนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปออกกำลังกายด้วยกัน
ต้องยอมแล้วแหละ
ในวงอ่ะมินนี่เป็นแบบเป็น
ค่ะ
character ไหนในวง
ถ้า on stage นะ
อ่า
ก็อาจจะต้องก็ติดติด fierce ติดเท่ๆหน่อย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เออ
อ่าติด charisma นิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าคือทุกคนก็คือจะเด่นหมายถึงว่าชัดมากค่ะ
ไม่เหมือนกัน
character แต่ละคน
คือจะจะมี way
อืมอืม
โซยอนเขาก็จะแบบ
ของตัวเอง
แซบเขาจะแรปไปเลย
อ่า
เลย
อย่างอูกี้ก็จะอ่ะคือเขาก็น่ารักแต่เขาก็เขาก็ยังแบบเสียงเขาจะเท่ไง
อืมอืม
อืม
คือเขาก็จะมีสองแบบเขามีเสน่ห์ทั้งสองสองแบบมิยอนเขาก็จะอ่ะเป็น
อืม มีสองบุคลิก อืม
main vocal เขาจะแบบสวยๆเหมือนเจ้า
อ่ะสง่า
อ่
หญิง
สง่า
น้องชูเขาก็เป็นน้องเล็กอ่ะ
า
ชูฮาเป็นน้องเล็กเขาจะแบบติดขี้เล่น แล้วก็
เออ
อืม
หลังๆก็โตแล้วเดี๋ยวนี้ก็เซ็กซี่
เอ้ยทุกคนโตและเซ็กซี่หมดแต่วงเธอ
เดี๋ยวนี้โตแล้วเซ็กซี่
ชอบเขา
เซ็กซี่ทุกคน
อันนี้เซ็กซี่
จริง
คือเหมือนแบบตายแล้ว
มาก
energy นี้มันแบบ
มา energy ได้
เออ energy มันตบมืออย่างงี้
แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราออกเพลงใหม่
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
Super Lady ค่ะ
เอ้
สักท่อนได้ไหมสักท่อน
Super
ย
ให้พี่ได้ไหมคะ
Lady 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 call me super lady
อุ้ยเห็นไหม
เอ็มเอ็ม
charming มาก
ถึงอ่ะ
ถึงเลย
คือจริงๆอ่ะ M เอ็ม วี เนี้ยมันมีความเหมือนโตขึ้น
เราเขิน
โตมากค่ะ
step หนึ่ง
เธอเขินตัวเอง
ทำเองแล้วก็เขินเอง
เราเขินเขินเขิน
เพราะอะไรเพราะว่าโดนโดนชมบ่อย
โดนชมเยอะ
เล่าเล่าเล่าเพลงล่าสุดให้ฟังนิดนึง
ค่ะก็ Super Lady ก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้างโชว์ความเป็น artist มากขึ้น
อืม
อ่าฮะ
รู้สึกอย่างสมมติอย่างตอนโชว์ปกติ หนูก็เหมือนใส่เป็น headset
อืม
เล่นไมค์ค่ะรอบนี้ก็คือทุกคนถือไมค์
อ๋อ
อ่า
นักร้อง
เออ
ท่านหนึ่ง
มีความแบบดีว่านิดหนึ่ง
อืมเออ
เออโต
อืม
อ่า
ใช่รู้สึกดีป่ะ
แล้ว
เรารู้สึกอ่ะโตขึ้นอีกระดับหนึ่ง
อืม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 
อืมอืมอืม
ก็เราพวกหนูชอบลองอะไรใหม่ ๆด้วยก็รู้สึกว่ารอบนี้ก็คอนเซปต์อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เคยทำแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เหมือนห้าคนลุคเดียวกันหมดเลย
อืม อ่า
เออเออเออ
ผมทรงเดียวกันชุดเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกัน
เพราะปกติจะใส่เหมือนสมมติใส่ชุดสีเดียวกันแต่ว่า
สไตลิ่งไม่เหมือน
styling ก็จะไม่เหมือน
ไม่ไม่เหมือน
กัน
กันใช่ไหมคะ
กันแต่อันนี้คือเหมือนเป๊ะ
อันนี้คือเหมือนเป๊ะทั้งห้าคนเลยแบบเป็น five twins
อื
อะไรเงี้ยก็แบบอู้เราก็ไม่เคยลองอะไรอย่างงี้เนาะอะไรเงี้ย
ม
เออแต่เป็นวงที่ discuss กันเยอะดีนะ
อืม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 
ดูดูสนุกมีคนที่เราแบบอยากแบบ featuring ปะ
เออ
ในฐานะนักร้องอะสมมติอันนี้เป็น
สมมติ
personal เลยนะ
ก็เคยพูดหลายรอบแล้วว่าคือชอบ Troye Sivan มาก
อื
ก็อาจจะแบบ เอ๊ะทรอยชิบานหรือเปล่า
อ่าโอเค
แล้วก็ตอนอะอย่างตอนเด็กๆก็หนูชอบซูเปอร์จูเนียร์มากเลย
โอ้
โอ้ยซูเปอร์จูเนียร์
ย
ชอบซูเปอร์จูเนียร์มาก
เขาเป็น legend เนาะ
ก็อาจจะแบบอ่า maybe
ซูเปอร์จูเนียร์โอ้ยน่ารักจัง
ซูเปอร์จูเนียร์ถ้าได้
ซูเปอร์จูเนียร์
เลย
โอป้า
โอป้า
อุ้ยเราดูนะเฮ้ยตี้ว่าแบบ that day is coming
ใช
โอ้
เป็น่ฟังเพลงไทยป่ะมะฟังเพลงไทยมา
ฟังบ้างนะคะหลังๆ T-pop มาแรงมากเลยอะ
อืมอืมอืม
แบบว่า ขนาดเพื่อนๆอย่างเนาะอย่างอูกี้อย่างเงี้ยค่ะล่าสุดก็บอกเฮ้ยเห็นแบบเห็นวงไทยแบบใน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 โซเชียลแบบที่จีนเขาก็รู้จักอะไรเงี้ย
มากขึ้น อืม อืมอืมอืม
เออเลิศ
อ๋อเมื่อกี้พูดเรื่องซูเปอร์จูเนียร์ใช่ไหมคะ
เออ
อืม
ก็คือเหมือนว่า เป็นอย่างหนึ่งที่ฟินมากอะ
เหรอ
คือชอบตั้งแต่อยู่ประถมอะ
อืมอืมอืม
อืม
ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วมีคอนเสิร์ตเราก็ไปตลอด
อืม
จนตอนหลังหนูได้เจอตัวจริง
โอ
ตอน after หนูเดบิวต์ใช่เคยเคยไปออกรายการ
้
โอ้
ของ Super Junior ด้วย
ย
ครั้งแรกก็คือแบบฟินมากแต่ร้องไห้แต่เราก็คือต่อหน้าเราก็อยู่นิ่งๆ แต่คือความจริงคือแบบ
โอ้ย
แบบมือสั่น
ตื่นเต้นดีจ้ะ
เช็ค
อะตื่นเต้น
อืม
เออ
แล้วก็เราคือพี่ๆก็น่ารักมากเพราะเขารู้ว่าเราเป็นแฟนคลับก็ยิ่งแบบ
อ๋อเหรอ
เขาก็ยิ่งแบบ
เป็นตัวเอง
ใช่ แล้วก็
อืม
น่ารัก
ล่าสุดหนูมีคอนเสิร์ตที่เกาหลี
อืม
ก็มีพี่ๆบางคนในวงมาดู
โอ้ยมันแบบมันไอ้ดีใจเนาะคนที่
โอ้ ย
Proudly present วันนั้นตื่นเต้นมาก
เราเคย
คือปกติก็ตื่นเต้นอยู่แล้วพอรู้ว่าแบบโอ้ยมีรุ่นพี่มาดูอะเราก็ยิ่งแบบ
มันก็ยิ่ง
แล้วเป็นคนที่เราชอบตั้งแต่เด็กด้วย
โอ
เราต้องเล่นเปียโนมือสั่น
้
โอ้ย
อ่ะแต่ไหนๆเป็น main vocal แล้วจะให้แบบร้องเพลง
เอออยากฟังอยากฟัง
อุ้ย
ร้องเพลงสักนิดสักหน่อยได้ไหม
สดๆเป็น
แบบอุ้ย
สักหนึ่งเพลงตอนนี้ไม่รู้ว่าอ่ะสักหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงเป็นเพลงไทยที่ฟังบ่อยๆตอนนี้มีไหม
อะอยากร้อง อยากร้องเพลง GoyNattyDream
อุ้ยได้
อุ้ยเธอร้องได้เหรอ
เธอร้องได้ยากอ่ะ
อ่ะหนึ่ง
โอเค
เออจะสวยได้
สองสาม
ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟน ถ้าเธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอนะ Do you wanna play with Do you wanna play with me
โอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
พี่อะชอบหนูจริงๆนะแต่เพื่อนพี่อะชอบหนูมากชอบแบบ
เขาเรียกว่าเป็น
มือน้ำตาคอ
น้ำตาคอเลย
มันชอบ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 จริงๆน่ารัก
โอเคเก่งมากดิ
แต่ทีนี้ นี่เป็นเกียรติที่เขาร้องเพลงเรา
ค่ะ
เออ
และต้องเป็นเกียรติที่เราต้องเต้นเพลงเขาหนูสอนพี่หน่อยถือว่าเป็นการสอนทุกๆคนที่
อ่ะมา super lady
โอ้
กำลังดู YouTube
โอเคค่ะ
ยากมากให้ทำอะไรแบบนี้
ไปพร้อมๆกัน ขอขอท่อนท่อนฮุกสำหรับใครที่ดูอยู่ท่าแรกทำยังไงให้สวยด้วยความที่มันเป็นท่าแบบ
อาถอน
เออจริตมันต้องเฉียงขึ้นนี้
ก็คือสะโพกข้างซ้าย
โอเค
ก็คือทิ้งน้ำหนักไว้ที่สะโพก แล้วก็
ยากละ
ข้างขวา
เข้าขา
แล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา
อ๋อโทษครับอ๋อขออนุญาตทำตัวเหมือนใส่แว่นจะได้ดูเกาหลีขึ้นคือไม่มีอะไรเอาพอเอาพอโปะเอาพอโปะเข้าไปเลยกูมาเปิดเพลงเลยดีกว่า
สวยสวย
อ่ะ
อันนี้นะคะ
โอเค
Lady, lady, call me super lady, lady, lady.
เดี๋ยว ไอ้นี่มันเป๊ะมาก หอยหอยหอย
หอยดิหอยดิ
แกด้วยความที่ inner กูกำลังงงอยู่อะดีมคือเป๊ะมากมึงหันมาแบบ
Lady lady
เดี๋ยวกูก็เลยแบบขออีกที
โอเคขออีกที
Go.
Lady, lady, call me super lady, Lady, lady.
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
อันนี้โอ้ยน่ารักขอบคุณ
ขอบคุณมินนี่
จบแล้วเหรอ
ขอบคุณมากเฮ้ย น้องสามารถเมาต่อพี่ได้น้องอยากเมาอะไร
เฮ้ยเราต่อเลยมีเรื่องอะไรเราได้ปะ
จริงเหรอ
งั้นถามเรื่องความรักอีกนิดหนึ่งอ่ะ
ได้
เธอเป็นคนแสดงความรักแบบยังไงอะหมายถึงว่าโรแมนติกไหมเธอชอบแบบ
เออเป็นคนโรแมนติกไหม
เออเธอชอบ
อ๋อ
สมมติว่าเวลาแบบเทศกาลเนี่ยมี
โรแมนติกเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
เออ
คืออาจจะไม่ได้โรแมนติกมากเวอร์ แต่ว่าเป็นคนชอบชอบเซอร์ไพรส์
ชอบเซอร์ไพรส์
อะอย่างแบบวันเกิดเพื่อนๆหรือ member ในวงอย่างเงี้ย จะเป็นคนที่แบบชอบไปซื้อของขวัญ
อืมอืมอืม
แล้วก็ชอบแบบ เฮ้ย เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ตอนไหนอาจจะเป็นแกนนำเรื่องเซอร์ไพรส์ก็คือชอบเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์คนอื่นด้วย
เป็นแกนนำ
แล้วก็อ่ะถ้าโดนเซอร์ไพรส์ก็ชอบ
ไอ
โอเ
อ่ะก็จะเป็นจะเป็น
สมมติวันหนึ่งมี
ค
special occasion อะไร
อืมแล้วคาดหวังให้เขาทำกับให้เราไหม
แล้ว
ก็อาจก็ได้ก็ดี อาจจะปากบอกว่าไม่แต่ใจอาจจะน้อยใจ
เก็บเก็บ
เออ
เออแบบ feel แบบอ๋อไม่เป็นไรหรอกแต่ก็นิดนึงอาจจะแบบในใจอาจจะแบบอุ๊ย
อืม ไม่มีจริงหรอ
ทำมาให้ ทำไมคนนั้นเขาทำให้ไม่ทำให้เราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอาอาจจะมีบ้าง
อ่าอ่า
อ่ะ โอเค ท้ายสุดจริงๆฝากฝาก
ค่ะ
(G)I-DLE หน่อยกับคนไทยชาวไทยทุกคน
ค่ะก็ฝากอัลบั้มใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะเอ่อเพลง title ชื่อว่า Super Lady นะคะ ใครยังที่ไม่เคยฟังก็ไปฟังก็ติดตามมิวสิกวิดีโอได้ทาง
Super Lady
ช่องของพวกเรานะคะ
โอเค ขึ้นให้หมดเลย
เล่น challenge ใน TikTok ก็ได้
เอาให้ลืมใครมาเต้น challenge Super Lady Wife ทุกเพลงเลยค่ะ มาช่วยกันเต้นกัน
นะคะเล่นเยอะๆเล่นกันเยอะ
นะคะ ถ้ามีคอนเสิร์ตยังไงก็อย่าลืมมานะคะ เดี๋ยวหนูจะคอยอัปเดตใน
ได้ไปดูกัน
Instagram
ได้
ๆโอเค
โอเค
เลย
ค่ะ
ได้ค่ะ thank you ขอบคุณมินนี่
อ่ะเจอกันเจอกัน
ขอบคุณมาก
บ๊ายบาย
เจอกันที่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เกาหลี
ขอบคุณค่ะทุกคน ฝากช่องเลยนะคะ
ท้ายสุดพูดชื่อพูดชื่อรายการพร้อมกัน
เออยังไงไหนเล่า
ได้
มันจะพูดเออ
ยังไงไหนเล่าโอเค
ยังไงเดี๋ยวเล่าในแบบของตัวเอง
เอาเป็นภาษาเกาหลีไหมหรือ
เออยังไงเนี่ยเล่าภาษาเกาหลีพูดว่าอะไรวะ
어 얘기해봐
얘기해 봐
โอ้ 얘기해봐
얘기해 봐
โอ้ 얘기해 봐 โอเคมา
โอเค มาอู้มาอู้กันมาพออยากพูดมาก
โอเคโอเค 어 얘 기 해 봐
โอ้ 얘 기 해 봐
ขอบคุณมินนี่มากมาก
เนี่ยนะ
ขอบคุณมินนี่มากนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแฟนคลับน้องมินนี่ทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ แล้วก็คนอื่นๆด้วยนะคะ
ฝากติดตาม (G)I-DLE ด้วยนะค
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละกดไลค์
ะ
กดแชร์ กด subscribe มาด้วยนะจ๊ะ
구독, 좋아요 꼭 눌러주세요. 안녕.
ก้อยดูไหมซีลงซีรีส์อะฮะ
อันยองกูเห็นไอ้ก้อยแบบไม่เอาด้วยอ่ะ
และสถานที่สวยๆวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณ
คอมโมสตูดิโอ
อยู่ที่ปรีดีพนมยงค์ สี่สิบ นะคะ มาเช่ากันได้
สตูแบบน่ารักมากใช่
น่ารักมาก แสงธรรมชาติคือสวยจึ้ง บ๊ายบาย เจอกันนะ Lady, lady, call me super lady.